สวัสดีครับผมมาส้มกัน EP 2นะครับใช้แบตเข้าไปแล้วนะครับ เริ่มทำการบินแล้วนะครับ
มันจะบินไปหมองจุดแดงพอเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวมันจะไปเริ่มจุดเก่า
นี่โดรนมันอยู่นี่ตอนนี้มันบิน
ที่มาเปลี่ยนแบตเมื่อกี้นะครับ
มันกำลังบินไป มันจะไปบินมองแบตเท่าเบิดนะ
มันจะไปเริ่มสีดมา
ปึ๊บนี่แบตเท่าเบิดอยู่หันนี่ฮอดจุดแดงแล้วปึ๊บมันก็จะลง
นะครับ เริ่มใหม่นะครับ
มา3 เมตร มันก็จะฉีดต่อบัดนี้
ครับ
เขาบ่ต้องห่วงว่า
มันที่เริ่มมองเก่าเนาะ
เอ้าถ้าเขาฉีดจากอยู่ไสบางหันนี่มันสิไปบินไสต่อบัดนะนี่มันจะ
มันก็จะเอาระยะเก่ามันครับ
ไปบินเองมัน เขากดหยุดการทำงาน แล้วก็ไอ้ ปิดการใช้งานปุ๊บมันก็จะเฮา
เกิดยากับแบตมันเหมือนอยู่กลางสวนคือจังบางหันนี่เห็นบ่
แม่น ระดับแบตเตอรี่ภายนอกน้อยกว่า10ชาร์จเอาแบตสำรองไปชาร์จเด้อ แบตตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะจังให้เอาไปชาร์จ เราก็ใส่แบตในนี้มัน
ครับ
ระยะระหว่างที่เราชาร์จ
นี่เจ้าลองจบการทำงานหม้องนี้ให้เราแล้วก็ให้เราลองเฮ็ด จบให้ลองเบิ่ง สมมุติว่าคือ แบตสิเบิดหรือน้ำเบิดแล้วตอนนี้ จบเลย
เอาลบมา
นี่เด้มันสุดแล้วมันแล้วแล้ว
มันสุดแล้ว
นี่มันแล้วแล้วมันจะหยุดบัดนี้
ครับ
การดำเนินการเสร็จสมบูรณ์
นะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
อยู่กับที่
โดรนสิอยู่กับที่เราก็ปิดการใช้งาน
บังคับโดยมือบ่
นี่
คอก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 
หรือพี่จะเอา Return Home ก็ได้ถ้าโล่ง
อืม
ตอนนี้เธอมันมาเองบ่
ๆปึ๊บ
โคตรเสือโคตรเซลอีก
สัญญาว
Return to home, RTH.
มันจะเทคโตขึ้นสูงขึ้นอีก ถ้าจะเอาโดรนกลับมาเราก็โดยมือเราก็บินสูงแน่
นี่แหละครับวิธีเอิ้นว่าเขาคอก
อย่าบินต่ำมันสิตก
ครับ
อ๋อก็ไล่หัว
ตัวนี้ก็จะมาเอง
เพราะว่าสวนบักพริกมันมีสายไฟนำ
สูงอยู่
แม่น
โดยที่กลับมาแบบบ่ต้องเอิ้นมันมาเอง
นี่มันก็จะถามเราว่า
มาแล้วครับผม
คือกันนั่นแหละครับถามว่าตัวนี้เป็นออโต้ก็
ครับ
โอ้น้ำมันเหลือหลายจัง
กินบ่หลาย
บ่หลายแล้วเราบินน้อยเดียวหนึ่งเนาะ
กินบ่หลาย
บินบ่พออันงานหนึ่งนี่ล่ะเต็มที่เพราะว่าเราย่างหนีแม่นบ่ล่ะ
อืม
เรายับออกจากขอบไป 2.5 ก็ยับไปบินอยู่ซื่อพุ่น
ครับ
แม่นบ่ นี่เราก็มาเบิ่งว่าที่เราวาดแปลงไว้บางหันมันทั่วอยู่บ่สมมุติว่าบักพริกอยู่ในแปลงที่เราวาดเราย่างขอบบักพริกเนาะมันก็ทั่วเบิดแล้วเราก็มาเบิ่ง
ครับ
หม้องกลางนี่คือหม้องสิ่งกีดขวางมันบินอยู่ลายเขียวนี่คือมันฉีด
ครับ
แล้วเส้นสีขาวมันจะบ่ฉีดเพราะว่าเส้นนี้มันฉีดมาแล้ว
ครับ
มันจะทับกันซื่อๆกันมันฉีดนะ
ครับ
มันเบิ่งแล้วระยะห่างส่ำนี้ยามันถึงกันแล้วมันก็จะบ่ฉีด
มันคำนวณให้เราแล้วเนาะ
แม่นคือที่แรกมันบินมันสิฉีดอยู่แค่นี้ปึ๊บ
ครับ
ฉีดแค่นี้ปึ๊บเส้นสีขาวนี่มันจะบ่ฉีดเพราะว่าขากลับมานี่มันจะฉีดถึงกันแล้ว
ครับ
มันก็เลยบ่เป
ครับ
ลืองยาโดยใช้เหตุนะ
แล้ววันนี้สมมุติว่าเราบ่เอาบัดนี้เราจบแล้ว อันที่ว่าอ้ายว่ายางลบนี่เราลบได้แม่นบ่
ตัวนี้ก็หายไปเลยนี่เรากดเลย
ก็หายบ่มีอีกเลยแม่นบ่
แม่นบ่มี เราบ่ได้บันทึกไว้
อ้ายก็ไปเดือนใหม่
แต่ว่า แปลงนี่นั่นเราหาเห็นได้บัดนี้ สมมุติว่าพี่ปึ๊บ มื้อหน้ามาปุ๊บ อยากมาบินแปลงเก่านี่
ครับ
ก็เข้ามานี่ เข้ามาแฟ้มงานที่เราเซฟไว้นี่
เขาเขียนชื่อหม้อไว้อยู่แม่นบ่
แมวนี่
เออแมวนี่บ่
ตัวนี้แมวหม้อก็หม้อเราก็บินได้นี่ถ้าเราจะบินหม้อ บินหม้อเราเข้าตัวนี้
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิด
นี่มันก็จะขึ้นมาตัวนี้
อืม
ขึ้นได้
ถ้ากดวิ่งวันปุ๊บแม่นบ่
ใช่ค่ะ
มันให้เราสร้างแปลงใหม่บ่มันเบิ่งสร้างไว้แล้วเนาะ
นี่ บ่ได้สร้างนี่ตัวเก่า นี่
สร้างไว้แล้ว
แต่ว่าถ้าพี่ว่าแต่ก่อนนี่บินเฮาบิน5 ลิตรต่อไร่เที่ยวนี้พี่อยากบินฮอร์โมนบางๆ3 ลิตรต่อไร่พี่กดนี่ นี่จุดได้หลายปุ๊บ นี่มันให้ว่าใส่ค่าใหม่ ถ้าตัวนี้เฮาสิบิน3 ลิตรต่อไร่ก็เอา3คูณ 6.25 ได้เท่าใดก็มาป้อนลงนี่ ป้อนลงปุ๊บบัดมันก็สิได้ค่านั่นเฮาก็ ความสูงได้เท่าใดความสูงเฮากำหนดความสูงสมมุติว่าบินสีกระโพดให้สูง4
ได้
เมตรเฮาก็ตั้งเอา
ความสูงตั้งเอา
บวกขึ้นไปอีก4 เมตร
ความเร็วบ่ต้องตั้งบ่มันคำนวณให้เราบ่
แม่นความเร็วมันไปของมันเองนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าเฮาบ่ได้บินถ้า M บวกเฮาจังกำหนดความเร็วอีกเทื่อนึง ถ้าออโต้นี่มันสิบินตามน้ำยาที่เฮาป้อนเข้าไว้
อืม
นะครับ
เจ้าคือจำได้คือจำบ่ได้
ก็ประมาณ
แต่ตอนนี้เราเข้า ตัวนี้เข้าหมวด RC บ่
เดินไปกับรีโมท
เดินไปกับรีโมต
มากับรีโมทถ้าโดรนมากก็ได้แต่ว่าโดรนบินมากผมบ่อยากให้บินมันบ่ค่อยตรงปานใด
อืม อืม
มันบ่ค่อยตรงเวลาเฮาไปไกลๆจังซี่เนาะก็ทำเฮาสิย่างนำโดรนไปคือเก่า
ครับ
ถ้าจะย่างนำโดรนไปนั่นถือรีโมทไปมาก็ดีกว่า
อืม อืม
นะครับแต่ว่าก็สิสอนอยู่ วิธีเอาโดรนมาก นะครับก็สิบอกอยู่นะครับนี่สมมุติเฮาสิบินแปลงหม้อเนาะนายหม้อนี่ เฮาก็บินได้เลยเด้นี่ เฮากดยืนยัน เฮาตั้งค่าแล้วยืนยันปุ๊บ
คล้ายๆว่าลูกค้า VIP เราเคยไปบินดูเราใส่เลย
แม่นเฮามาเฮาบันทึกไว้เดี๋ยวนี้เอา
ครับ
พื้นที่เก่า
ขึ้นนี่ก็บินแปลงนี่ได้เด้
อืม สมมุติว่า VIP เฮาสมมุติว่าสวนเฮานี่ล่ะ
แม่น แม่นอ้ายบินประจำ
สวน
แม่น
บินประจำนะ
แม่นอ้ายก็ไป
อาทิตย์หนึ่งบินสองเที่ย
ครับ
จำไว้ว่าสวนนี้เคยไปแล้ว
ตั้งชื่อมันไว้
นี่สมมุติว่า
สวนมีเงินมามีเงิน
พี่สิฉีดจักลิตรอะไรนี่
อืม
เอาตัวสิ่งกีดขวางมาหันบ่หรือจะเอาซื้อหม้อ ลองบินบ่ ลองให้มันบินเองบ่นายหม้อนี่บินยาวอยู่เด้
ครับ
ลองมึงเนาะ แต่ว่าผมสิใส่ยาเอา2 ลิตรต่อไร่เบิ่ง6เท่าใดนั่น
6.25 คูณ
คูณมึงเนี่ย
2 ไร่ก็
12.50
2.50
12.50 เออพี่ก็มาป่อนใส่ 12.50 ลบออกก่อน นี่
มันคูณนี่เลยเดี๋ยวบัดนี้
12.50 บ่คูณบ่ได้เด้อเนาะ
กูในโทรศัพท์แค่เอาปอดตัวเลขไปป้อน
นี่เฮาก็ป้อน 12.50 นี่อันนี้เฮาเสียดปึ๊บนี่
ใส่เครื่องคิดเลขข้างนอก
เห็นบ่จากบางหันมัน6ถ้าเอา5 ลิตรต่อไร่มันจะความเร็วแค่6บาดนี้12 ลิตรไอ้2 ลิตรต่อไร่มันสิขึ้นเป็น14มันสิบินเร็วแฮงบัดนี้
โอ้ฉีดเร็วกว่า
มันสิเร็วกว่าเก่าเพราะว่า
คันตัวเลขหลายคือเร็วบ่
ไอ้บ่ ค่ายาหน่อยมันจะบินเร็วเพื่อว่าให้มันทั่วไว้นะ
อืม อืม
ค่ายาหลายมันก็ฉีดช้านะเพื่อว่ามันลงหลาย
หาลิตรต่อไร่จั่งซี้ก็ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่หั้นแหล้ว
เออมันเฮาก็ยืนยันเนาะเดี๋ยวผมสิลองให้มันบินเบิ่ง2 ลิตรต่อไร่มันสิบินเร็วปานใด กดเริ่มต้นปึ๊บนี่เฮาก็
14บ่ติ
เอา1 ลิตรต่อไร่ไปโลดจึงจวด
take off ขึ้นก่อน
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่าง Take off. มาถึงจุดเริ่มต้นแล้ว
เอาก็โหลดบัด
กิโล
ปึ๊บ ท้าว่าบ่สิเร็ว นี่มันจะเร็ว มันจะเร็ว มันจะเร็วกว่าที่แรกเด้อเดี๋ยวบินที่แรกมันจะบ่เร็วเห็นบ่เดี๋ยวว่ามันช้าแล้วนะ
ว่าเฝ้าบินเฝ้าแล้วเขาเจ้าว่า
เห็นบ่มันจะไปเร็วบ่นั่น
เร็ว
เร็วกว่าเก่าที่เพราะว่า2 ลิตรต่อไร่เด้ผมตั้งเข้าไปนั่น นั่นเห็นบ่มันจะบินเร็วแฮง ยามันก็บ่ได้ประสิทธิภาพแต่ว่าคัน เฮาผสมเข้มข้นนี่ก็จะได้อยู่ว่าจัก
ครับ ฉีดฮอร์โมนนี่แม่นอยู่
ฉีดฮอร์โมนครับฉีดฮอร์โมนม่วนฉีด บางๆนะ สมที่เข้มเนี่ยเห็นว่ามันจะไปเร็วกว่าเก่ามันอยู่กับเฮาความเร็วของเฮาบ่ได้กำหนดตัวออโต้นี่
เอาเม็ดเ
อืม
เฮาเพียงแต่ป้อนค่ายาเข้าไปมันก็จะกำหนดเองมันว่า
3 เม็ด
อืม
บินส่ำใดสิทั่วนะ
ครับผม
2 ลิตรนี่บินจักบินเร็วปานใดสิทั่วจังซี่นะครับ สำคัญเฮาเบิ่งแบตเบิ่งอันนี้
ข้าวโพดข้าวโพด
เบิ่งแบตตัวนี้แล้วเบิ่งแบตรีโมท ต่อแบตรีโมทตัวนี้ตัวนอกจะเอาไปชาร์จเดี๋ยวมันสิเบิดเดี๋ยวลงรอบนี้ผมจะเอาไปชาร์จ ตัวนี้คือ
ฉีดฮอร์โมนฉีดฮอร์โมนสบายเลย
อี แม่น
คุณแล้ว
ปีหน้ามาพี่ก็มาค้นหาตัวนี้นายเมไอ้นายหม้อนี่ก็
3 ชั่วโมงบ่เต็ม
ครับ
อยู่คือเก่าเด้
ช่วงบ่าย 3ไปฉีดข้าวโพดให้
ไปผมนี่บ่
แม่น
บ่าย 3ก็ได้บ่เป็นหยัง
ไปฉีดข้าวโพดให้เลยเอาปฏิบัติจริงเลย
ครับ
เดี๋ยวผมจึงบ่ได้ไปฉีดอีก
<laughs>
แต่สิอยู่ประมาณ7 ไร่พุ่นเด้ แต่กกใหม่บ่มี
เออ
ซ้ำนี่ซ้ำสองไร่นี่ล่ะ
ได้
ต้นไม้บ่มี
ตีแปลงเขาก็ตีแปลงโลดแล้วซั่นตีแปลงบินออ
ครับ
หมากโลด
โต้โลด
ครับ
หรือสิบินมือ
หมากเอาโลด กินเอาตัวไปเลย
ผมบ่บินได้ให้พี่ได้บิน
บินมือบ่บินแล้ว
บ่ก็เฮ็ดออโต้นี่เฮ็ดเองได้
ต้องลองหัดบินมือเบิ่ง
ผมสิอยู่นำแต่ว่าเฮ็ดเองตัวเพราะว่าอันสิบินเองก็ต้อง
ครับ ได้
เล่าของเจ้าของก่อน
<laughs>
ถ้าลองบินมือเล่นอยู่นี่ก่อนก็ได้นี่
แต่ว่าเราต้องไป เราต้องไปเอาบินมือขึ้นใส่กับข้าวโพดก่อนว่าเราสิเอาระยะความสูงจักเมตร
ครับ
มันจะบ่ตีข้าวโพดเรานะ
ข้าวโพดเจ้าของมันบ่งามคือของเขาเพราะว่ามันถ่าโดนเจ้าของเนี่ยไปสีด กับหนอนมันก็หลายพอ
แม่น
โดนแท้ละ
เห็นบ่นี่
เอ๊ะมันสิพอพอดีเลยเนาะยาเนาะฉีดฮอร์โมนเนาะ
2 ลิตรต่อไร่ตัวนี้มัน2 ลิตรต่อไร่เด้2 ลิตรต่อไร่นี่สมมุติว่าโอ้ยมันสิบ่บางโพดบ่
เฮาสมมุติว่าเฮาสิฉีดให้นี่4ไร่นี่เฮาคำนวณเอา
สิล่ะก็ว่า
เราสิได้มาเติมยาอีก ก็เติมยาก็บ่เป็นหยังก็แค่มันมาเติมแล้วก็เติมมันก็ไปบินต่อหม้องเก่าคือเก่า
ครับ
บ่ได้เกี่ยวกับ
การดำเนินการเสร็จสมบูรณ์ อยู่กับที่
สมบูรณ์
นี่เราก็ปิดการใช้งาน
ปิดจั่งใดปิดแล้วบ่
กำลังจะกลับมาอีกมัน
เอาปิดก็เลยก็ได้เพราะว่ามันแล้ว
บังคับโดยมือบ่
แม่นครับ บ่บังคับด้วยมือก็ return home
บังคับโดยมือซะลองมือ
แต่ว่า คันด้วยมือมันเร็วมันมาเร็วอยู่
ครับ
เทขึ้นไปจักหน่อย
ต้องยกตัวขึ้นก่อนเนาะเอามา
ต้องหันก้นมันมาหาเฮาเด้อ มันจั่งสิบ่หลงหม้องไฟนี่
สิไปหาซื้อเตอไฟก็มีอยู่
ไฟกระพริบนี่แล้วเพิ่นสิดึงมาบัดดึงถอยมา
ไฟกระพริบนี่หมายถึงทางหน้าบ่
ทางหลังทางหลัง
ข้างหลัง
ไฟเขียวกับแดงนี่ติดตลอดบ่ยามบิน
แม่นครับ
การหลบหลีกสิ่งกีดขวางฉุกเฉินเลื่อนการควบคุมไปด้านหลังเพื่อยกเลิกบินด้วยความระมัดระวัง
เออ
โอ้คักของเพิ่น
แล้วสิเบิดเหรอ36 เบิด โดนนะ
นะครับบินเสร็จนะครับลงจอดที่เก่านะครับ เห็นบ่
สมมุติว่าที่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะสมมุติว่าอยากพักหน้าจอไว้ก็คือโทรศัพท์เรานี่เด้อกดนี่ มันจะพักหน้าจอ
พักหน้าจอไว้
แม่นเราอยากเปิดหน้าจอเราก็กดปึ๊บ มันขึ้นมา
ขึ้นเนาะผมก็เล่นตัวนี้ล่ะมื้อเช้าบังคับด้วยมือ
แม่น นี่ล่ะ ครับ เราพักหน้าจอไว้นะ ตัวนี้เรา กด
ครับ
เอาไปชาร์จนะ ที่ชาร์จอยู่ไสพี่
ที่ชาร์จอยู่ในกำลังอยู่นำกันล่ะกับเพิ่น
ไปชาร์จนะ
ว่างด่วน
ตัวนี้มันก็สามารถเรียนได้อยู่เพราะว่าแบตในตัวมันยังอยู่ ยัง99%แบตในตัวรีโมท
โอ้มีแบตนอกกับแบตใน
ตอนนี้เที่ยง27นาทีมันจะบอกเวลานำ
อืม
นี่จะเรียนตัวใดจะเอาฟังก์ชันไหน น้ำเบิดมันมากลับมาเองแล้วก็เติมแล้วก็ไปบินเองก็ฮู้ได้แล้ว เนาะ M บวกก็เป็นแล้ว
M บวกคือหมายความว่า
ที่ป้าเฮ็ดเมื่อวาน M บวกก็คือเมนวล กึ่งออโต้ ก็ใส่มือเฮาแต่ว่าสไลด์ซ้ายขวามันสไลด์เองความเร็วมันกำหนดไว้แล้ว ความสูงกำหนดไว้แล้ว
บินโดยมือ
เฮาจะโยกขึ้นจังได๋มันก็บ่ไป
อืม
เวลาเฮาใส่ M บวก
เดี๋ยวลองเขาเบิ่ง
ลองเข้าเบิ่งเนาะ
ลองเขาเบิ่งครับ
ถ้าจะใส่ M บวกมันต้องมาตัวนี้เด้อ
อัน
ดำเนินการปฏิบัติการเข้าตัวที่2นี่ปึ๊บ นี่มันก็มาขึ้นมาตัว
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนา
M
ครับ
เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
ขึ้นมาตัว M พี่ก็ จ้างเอาแบต
เอาไปวุฒของ เดี๋ยวบ่มีนะเดี๋ยวรอ
ไปชาร์จไหม
เอาไปแล้ว รอก่อน
แบตอันนี้ไหม
โอ้ยแบตนี่มีอยู่
มันเหลือ 35% เขารุ่น M เนาะครับเนาะนั่นมันก็ขึ้น M บวก พี่เขา M บวกปึ๊บ
M บวกนี่หมายความว่า
ออโต้กึ่งเมนวล มือนำแน่ออโต้นำแน่นั่นนะ
มือน้ำแน่ออโต้น้ำแน่บ่ครับ
แม่นเขาเอิ้นกึ่ง M บวกนี่ เมนวลกึ่งอันออโต้ นี่มันพี่ก็ป้อนตัวนี้ก็ป้อนค่าสารยาฆ่าแมลงนี่ ถ้าพี่จะเอาตัวนี้ก็คือบางหันนี่2ลิตรต่อไร่นี่ 12 จุด
ครับ ครับ
12 จุดเท่าไหร่25บ่บางหัน
2.2 คัน
50
M ธรรมดานี่โดยมือบ่ครับ
มืออย่างเดียว
มืออย่างเดียว
บ่ต้องใส่สัญญาณ Wi-Fi ก็ได้ AB บ่ต้องใส่ดอกพี่ AB มันบ่เป็นตาใส่บ่มีไผใส่ดอก ใส่สองโหมด M กับ M บวกแล้วก็ออโต้แค่นี้ก็พอ
แต่ว่า M นี่ ผมเป็นแล้วเนาะหมู่บ้านแม่นบ่ที่ผมบังคับโดยมือ
M บวกก็เป็นแล้วแต่ว่าพี่สิลืมมันซื่อ
M บวก M บวกนี่ล่ะที่ว่าสร้างแปลงนี่เนาะ
นี่ บ่ได้สร้างแปลงใน M บวกนี่สิพาเฮ็ดเอา สมมุติว่าปึ๊บ ตัวนี้ป้อนค่าสารเนาะตัวบนเขาเข้ามาแล้วเดี๋ยวเอาเริ่มใหม่
ครับ เริ่มไหม
แผนดำเนินการปฏิบัติงานเข้า
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่
M เข้า M บวก
M บวก
นี่มันจะขึ้นมาให้เราป้อนค่าสาร
อาจเกิดขึ้นได้
ครับ
ความเร็วมันก็สิอยู่ในนี่ล่ะ ความเร็วก็ตามสารนั่นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอา ประมาณ29นี่ประมาณเกือบ5ลิตรต่อไร่นี่ความเร็วก็ 7.9 เนาะ ความสูง3เมตรระยะฉีดพ่นระยะห่างฉีดพ่นเอาจัก4เมตรเนาะ 4 เมตรระยะมัน เขาก็ยืนยันมันตั้งค่าได้แล้วกดยืนยันปุ๊บ สตาร์ทปุ๊บ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off. สิ้นเปลืองการบินล็อกไม่สามารถเลี้ยวได้
เดี๋ยว ผมเริ่มบอกไปว่าปกติ มันต้องหันก้นมันให้มันตรงนะ ที่ผมบอก หันหน้าโดรนให้มันตรงเวลาเราจะบินไป เพราะว่าถ้าเรากดยืนยันแล้วมันสิบ่สามารถปรับได้ M บวก
Low power alarm.
นี่มันจะเป็นแบบนี้ เราจะปรับบ่ได้นี่สิหมุนบ่ได้จังซี่นะ
ทางการบินล็อกไม่สามารถเลี้ยว
อืม
แต่ว่า เอาขึ้นได้อยู่นี่แต่ว่ามันก็จะลงมาอยู่3 เมตรแต่เราตั้งไว้
ครับ
โดรนก็จะลงมาอยู่3 เมตรแต่เราตั้งไว้นี่คือ M บวก
เต็มบวก
แม่นถ้า M ธรรมดาเขาอยู่ขึ้นไปสูงมันก็ค้างอยู่เทิงพุ่น
ครับ
มันจะบ่ลงมานะครับตัวนี้ ที่นี่ แค่แต่เขาหมุนซ้ายหมุนขวาบ่ได้แล้วคือเขาต้องขึ้นมาปุ๊บเขาตั้งโดรนให้มันตรงเขาก็ยังกดยืนยัน กดยืนยันปุ๊บบันเขาก็บินนี่คือเขาต้องใส่มือพักไป
ครับ
3 เมตรนี่เขาก็พักไป พี่จะพักไปจนสุดเร็วบันได
เริ่มการทำงาน
มันก็ไปซ้ำเก่าที่เขาตั้งไว้
อืม
ตามระยะค่าน้ำของมันนะความเร็ว เห็นว่ามันจะฉีดอยู่ประมาณนี้ สมมติว่าฮอดสุดหัวแปลงปุ๊บ มันก็จะหยุดฉีด มันให้เราเลือกว่าเขาสิสไลด์ไปซ้ายหรือขวาเขาต้องสไลด์ไปขวาเนาะเขากดนี้มันนี่มันสิเป็นกึ่งออโต้เนาะปุ๊บ
อืม
โดรนก็สิสไลด์ไปขวาเอง ระยะสไลด์อยู่4 เมตร 4 เมตรบาดนี้เขาก็ดึงถอยกลับมามันจะฉีดกลับมาบัดนี้ นี่ ระยะความเร็วมันสิกำหนดไว้แล้วเขาบ่สามารถที่พักไปหลายมันแนมกับมาซ้ำเก่านะ ตัวนี้คือแบตมันสิเบิดแล้วผมจบ ไปเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนแบตใหม่
การดำเนินการเสร็จ
นี่ บาดนี้เขาตัวนี้เขาสามารถหมุนก็ได้บาดเขาจบการทำงานแล้วนี่
ครับ
เอาแบตไปชาร์จเนี่ย
การหลบหลีกสิ่งกีดขวางฉุกเฉินเลื่อนก้านควบคุมไปด้านหลังเพื่อยกเลิกบินด้วยความระมัดระวัง
กดสั่นกดยาวเด้อปิด เหลือ 14% มันสิเบิดอ่ะถ้ามันหันคันเขาปล่อยหัว10มันจะลงเองเด้
ตรวจพบคนหรือสิ่ง
แม่นลงเอง
อย่าเสียมันเบิดบานนี้เด้อครับ
กีดขวาง
ครับ
มันสารนั่นเต็มแล้วก็ มันเสี่ยง
มันเสี่ยงแต่ว่ามื้
แม่นหาเอามาบ่ทันมันตกเลยเด้
อวานนั่นผมเหลืออยู่10 เหลืออยู่10%มันลงเองลงวูบเลย
ยกเลิกการเชื่อมโยงอากาศยาน
ลงแล้ว
ครับเลยมันฮอด10นี่มันแล่นว
บังคับูบ่ได้เด้
บเลยครับ
มันจะลงเองมัน
ต้องให้มันอยู่ระหว่าง 15ต้องลงมามันทันบ่
แม่น บ่ 30นี่30พี่เอามาเลย
คันแดงปึ๊บเตือนแล้วเนาะ
แม่นเอามาเลยเพราะว่า
เตรียมตัวโลด
หามันเอามาบ่ทันมันสิตกเลยนะ
บัดนี้สิเอาแบบ สิขอเรียนนั่นตัวยางแปลงอีกไหม
ได้ เดี๋ยวปิดไปก่อน
น้ำกินอยู่พุ่นเด้ออยู่ถังครับบ่ได้ไปหาคนไปเอามานะ
อ๊อฟ อันน่ะมากินน้ำในเด้อจักขวด
อยู่ถัง
เดี๋ยวมาต่อกันอีก EP หน้าครับมื้อแลงเพิ่นจะไปฉีดข้าวโพด
น้ำกินอยู่ถังน้ำแข็งแนด
นะครับ ของจริงนะครับ
ให้เจ้าหน้าที่มันได้แนดน้ำอยู่ถังน้ำแข็ง
ช่วงบ่ายๆนะครับแดดอ่อนนะครับเดี๋ยวจะไปฉีดยานะครับ ช่วงนี้มันยังร้อนอยู่นะครับ ฉีดไปก็บ่มีผลหยังนะครับก็เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ชมใหม่นะครับ สำหรับ EP 3นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม